ว่าบุคคลหน้าแบบไหนหน้ายุโรปแบบผมหรือว่าหน้าแบบไชนีสแบบคนอื่นๆเนี้ยแกจะมองออกหมดเลยแต่ทั้งนี้ทีเด็ด ไปร่ำไปเรียนไปอุตส่าห์เขียนตำราจนกระทั่งได้ดุษฎีนิพนธ์มาเกี่ยวกับเรื่องราวของทรงผมไม่ใช่ว่าจะสำเร็จคนเดียวจะไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆไปได้อีกนะฮะที่จะเป็นอาชีพต่อๆไปด้วยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องมากแล้วก็เชื่อว่าคงจะไม่อยู่แค่นี้คงจะเดินทางไปที่ต่างๆทั่วโลกไปนู่นไปนี่แล้วก็มาเพิ่มเติมความรู้อะไรเยอะแยะมากมายเป็นบุคคลที่เก่งจริงยกย่องเลยครับ ยินดีด้วยครับ
ขออีกนิดนึงครับเหมือนกับพูดให้แก พูดเหมือนพูดต่อหน้าแกเลยครับว่ายินดีด้วยที่แบบว่าได้รับ
อันนี้อีกอันหนึ่ง
ได้ครับ
อันหนึ่ง
เผื่อไว้ครับ แต่เมื่อกี้โอเคเลยครับอันนี้อีกอัน
อันนี้ อีกอันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เหมือนพูดกับเขาเลยอ่ะเหมือนจะถ้าจะพูดกับเขาใช่ครับ
คนละอันกันนะ เอาเผื่อไว้
ใช่ครับเผื่อไว้ครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะงั้น
หมายว่ายินดีกับคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับที่ได้รางวัลอะไรเอ้ยได้ปริญญาอะไรเงี้ย
โอเค เอางั้นประโยคอารมณ์แบบเก่าได้แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะ
ได้ครับใช่ครับ
ยินดีกับคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับก็ ยินดีมากๆเลยพอได้ข่าวนะฮะว่าได้ดุษฎีบัณฑิตเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่เอ๊ะเราก็คิดเอ๊ะจบเรื่องอะไรคุณศักดิ์มาจบเรื่องราวที่เป็นอาชีพแล้วก็ไม่ใช่อาชีพที่ตัวเองทำแล้วก็เพื่อตัวเองอย่างเดียวถ่ายทอดไปยังคนอื่นๆด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกุศลมากๆเลยน่ายกย่องแล้วก็น่ายินดีด้วยนะฮะที่ได้รับดุษฎีบัณฑิตในเรื่องราวของวิชาชีพของตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดคนอื่นด้วยยินดีมากๆ
ทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวฤกษ์ลอยควางควาง